สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลวันนี้วันพุธที่ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์หกเจ็ด วันนี้ ดึกหน่อยนะครับทนายเพิ่งกลับมาจากศาล เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี คนที่จบกฎหมายใหม่ๆมาสมัครงาน เป็นคนจังหวัดรู้สึกในภาคกลางเนี่ยแต่มาอยู่ภูเก็ตทนายก็แนวโน้มน่าจะรับไว้นะครับแนวโน้มน่าจะรับไว้ ก็ วันนี้ทนายจะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งนะครับที่ว่ามีข่าวหลุดออกไปในกลุ่ม YouTube YouTube นะครับว่า คนที่กลุ่มหนึ่งเลยนะครับที่เห็นต่างในเรื่องของ น้าแต่เนี่ย ได้ออกมาปล่อยข่าวว่าได้มีการอัดเสียง ในขณะที่คุยกับลุงพล แล้วจะเอาเสียงที่เอาคลิปที่อัดเสียงไว้เนี่ยมาปล่อย ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะครับ ทนายก็อยากจะเตือนสติเลยนะครับว่า เขาไม่ควรที่จะคิดและไม่ไม่ควรที่จะทำแบบนั้น เพราะปกติคนเราเนี่ยนะครับถ้าไว้วางใจกันแล้วนี่นะฮะ เขามีอะไรบางทีเขาก็มาปรึกษามาขอความเห็น อาจจะระบายไปนินทาคนนู้นคนนี้บ้าง ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาเราก็รับฟังอย่างทนายนี่รับฟังนะครับคนนู้นทะเลาะคนนี้คนนี้ทะเลาะคนนู้น เดี๋ยวคนนี้ว่าคนนู้นคนนี้ว่า ว่ากันไปว่ากันมาอย่างเงี้ยเราก็รับฟังไว้แต่เราไม่เคยอัดเสียงแล้วก็ถึงวันเวลา จุดหนึ่งก็เอามาขู่เขาหรือมาบอกเขาว่าเฮ้ยกูมีหลักฐานอัดเสียงมึงไว้นะ ถ้าการกระทำอย่างนั้นเนี่ย มันผิดทั้งมารยาททางสังคมชัดเจน แล้วก็มันจะขาดความไว้วางใจต่อไปคนที่อัดเสียงคนนี้นะครับคนก็จะไม่กล้าคุยด้วย แล้วก็ อาจจะไม่กล้าคบด้วยเพราะมันอันตราย ทนายเป็นทนายมาไม่เคยอัดเสียงใคร นะครับไม่ว่าเขาจะโทรมาปรึกษาเรื่องอะไรก็ไม่เคยอัดบางครั้งเขารู้ว่าคนเนี้ย อัดไว้ล่ะจะมีประโยชน์ในอนาคตก็ไม่อัด เพราะว่าเราไม่คิดที่จะ อนาคตที่ต้องไปมีเรื่องมีราวอะไรกับเขา นะครับก็ถือว่า ระบายกันไปแล้วหรือว่าอนาคตไม่ครบเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความลับของเขามาเปิดเผย ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับทนายทนายก็อยากจะเตือนสติ คนที่ปล่อยข่าวนี้ออกมามันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ นะครับเพราะว่าคนเราถึงขั้นอัดเสียงกันแล้วเนี่ย มันต้องไว้วางใจกันสูง และการมาพูดอย่างเนี้ย มันก็เหมือนว่า สิ่งที่ตนอัดไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดีสำหรับคนที่ถูกอัด หรือคนที่ถูกอัดพูดอะไรที่มันไม่ดีหรือไปนินทาคนอื่น หรือเป็นหลักฐานที่จะไปเล่นงาน คนที่ถูกอัดเสียง ซึ่งสรุปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนเพราะถ้าเรื่องคุยกันสนุกนี่นะครับมันไม่จำเป็นต้องอัด แล้วการมาพูดอย่างนี้เนี่ยทำให้ทุกคนเขาต้องเข้าใจเลยว่า เอาง่ายๆเลยเหมือนกับลุงพลเนี่ย คงจะไปทำอะไรที่ไม่ดีหรือพูดอะไรที่ไม่ดีแล้วก็จะถูกเอามาประจานเอามาแฉ ซึ่งประเด็นนี้นี่นะครับ ลุงพลก็อาจจะเสียบ้าง แต่คนที่อัดแล้วเอามาพูดเนี่ยจะเสียเสียจริงๆเสียแบบต่อไปนี้จะไม่มีใครกล้ายุ่งเลย นะครับ เพราะว่า คุณมันเป็น เขาเรียกว่ากระทำแบบ ในสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เอาอย่างนี้นะครับ ลุงพลเนี่ยกับทนายทนายเนี่ยนะครับเคยได้ยินมา ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าคนนะครับว่าลุงพลเนี่ยเขาไม่ชอบทนายมากมากมากและมากมากเพราะอะไร เพราะมีคนไปไซโค ทำให้ลุงพลเข้าใจทนายผิด ตั้งแต่นู่นแล้วครับปีหกสามหกสี่แล้วนะครับแต่ทนายก็ถือว่าอันนั้นก็เป็นการให้ร้าย นะครับและพวกให้ร้ายเนี่ยต่อมาต่อมาต่อมาเนี่ยมันก็ สุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองไปออกเป็นกลุ่มใหม่ ส่วนทนายก็ทุกคนก็เห็นอยู่นะครับ ทุกอย่างก็แน่วแน่ นะครับยังไงก็อย่างนั้น เพราะฉะนั้น ใคร จะรายงานให้ทนายทราบว่าลุงพลคิดไม่ดีกับทนายเพราะว่าอย่างนี้อย่างนั้นทนายก็ไม่ถือ เพราะถือว่า ในเวลานั้นสถานการณ์อย่างนั้น ลุงเขามีอาจจะมีสิทธิ์ที่จะคิดและทนายก็อาจจะพูดผิดไปบางอย่างก็ได้ทำให้เป็นช่องว่างในการที่คนอื่นเอาสิ่งที่ทนายพูดเนี่ยไปไซโคแล้วก็ไปฝังไว้ในชิปสมองของลุงทำให้ลุงเขาเข้าใจผิดทนายมาตลอดระยะเวลาหลายหลายปี เอาหลายหลายปีเลยกันแล้วกันไม่ใช่ปีสองปี นะครับแต่ แต่แต่ว่าถ้าทนายเอาคลิปตอนนั้นที่มาอัดแล้วมาปล่อยเวลานี้นะครับว่า ลุงเขาว่าทนายอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย นะครับทนายเนี่ยเสียนะครับ เพราะว่าทนายกลายเป็นว่าต่อหน้าสังคมต่อหน้ายูทูบเบอร์ทนายช่วยลุงแต่ลับหลังก็เก็บข้อมูลในสิ่งที่เชิงลบของลุงไว้เพื่อวันหนึ่งถ้าลุงทำอะไรไม่พอใจทนายก็จะเอามาทำลายลุงทนายก็จะเสีย เพราะฉะนั้นทนายไม่เคยคิด คิดแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราจะทำก็คือ ให้เข้าใจเขาและการที่ไปเอาคลิปของเขามาแล้วเอามาขู่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ทำลายตัวคนคน คนที่พูดนี้อย่างมากแต่ทนายไม่แน่ใจนะว่าเป็นคนไหน แต่รู้แต่ว่ายังพูดไม่ออกเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานมันอาจจะเป็นการให้ร้ายก็ได้อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ก็เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยคนไปให้ร้ายลุงพลกับทนาย นะครับลุงพลก็อาจจะไปพูดกับคนอื่นว่าทนายนิทัศน์ไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเกิดมีคนเขาอัดเสียงไว้ <coughs> แล้ววันนี้ทนายมาเปิด ถามว่า ทนายกลายเป็นมนุษย์สองหน้าเลย ใช่ไหมเหมือนกันนะนี่ครับในระหว่างที่ท่านกันดีๆกันอยู่ ท่านก็พูดคุยเล่นบ้างไม่เล่นบ้างพูดระบายบ้างลุงก็อาจจะนินทาคนนี้บ้างเฮ้ยเพราะในช่วงนี้ก็อาจจะเฮ้ยคนนี้มันทำไม่ค่อยถูกใจ <coughs> ก็อาจจะพูดในแง่ร้ายกึ่งตลกไปหรือกึ่งจริงไปเพื่อให้มัน ออกไปจากเรียกว่าคลาย ระบายออกไป <coughs> แล้วก็กลายเป็นว่าสิ่งที่ระบายออกไปแล้วก็ลุงก็อาจจะลืมไปแล้วก็ได้แล้ววันนี้เขาอาจจะดีคนนั้นมากที่สุดก็ได้ คนนี้ก็ ถูกอัดเสียงไว้ลุงก็ถูกอัดเสียงไว้แล้วก็เอามาเปิดเพื่อให้เขาทะเลาะกัน นะครับซึ่งอันนี้ทนายขอเตือนเลยนะครับว่า อย่าคิด อย่าคิดแล้วก็อย่าทำ นะครับแล้ว แต่ทนายก็ไม่ยืนยันนะครับว่ามัน เป็น ข่าวจริงหรือข่าวปลอมแต่ว่ามีข่าวออกมาในโลก YouTube ในกลุ่ม กลุ่มเนี้ยกลุ่มของพวกเราเนี่ยเยอะมาก นะครับ แต่ว่าก็ขออยากจะเตือนไว้อย่างนี้ที่ทนายเตือนนะครับว่า มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับแล้วถ้าใช่ก็ขอให้ อย่าอย่าอย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำแล้วเนี่ย จะกลายเป็นทำลายลุงแต่มันจะกลายเป็นทำลายคนที่เอาคลิปออกมาปล่อย เพราะคลิปเนี่ยนะ ทนายเข้าใจเลยนะครับการตัดต่อการเอามาพูดแต่ละสถานการณ์แต่ละวันเวลา นะครับมันมันจะต่างเรื่องราวกัน อย่างทนายอาจจะเคยว่าลูกสาวคนนี้ก็ได้ว่าคนนี้มันเห็นแก่ตัวมากเลยแม่หลอกใช้เราใช่ไหมแล้วพูดให้เพื่อนฟัง แล้วเพื่อนก็อัดไว้ วันดีคืนดีทนายคนกับคนที่ทนายเคยว่าเขาเนี่ยอาจจะเข้าใจกันแล้วก็ได้ เฮ้ยวันนั้นที่ทนายพูดไปมันไม่จริงว่าหลังจากนั้นมันไม่ใช่ ใช่ไหมและอาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทแต่คนนี้เอามาปลุกปั่นนะครับคนที่อัดคลิปเอามาเอามาปลุกปั่น แต่สองคนเนี้ยทนายกับเพื่อนเข้าใจกันแล้วคนนี้ก็คือหมาเลย หมาเลยครับ คนที่อัดคลิปไว้หมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนเราอย่าคิดอะไรที่มัน สังคมเขารับไม่ได้นะครับอันนี้ทนายขอเตือนนะครับทนายไม่เอ่ยชื่อใคร แล้วก็ไม่เอ่ยเพศใคร นะครับแต่ว่าขอเตือนขอเตือนด้วยความหวังดีเพราะ ช่วงนี้มันอาจจะเข้าใจกันแบบ ไม่ happy แต่ช่วงหน้าอนาคตมันอาจจะกลับมารักกันแบบ happy ending ก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องอดทน นะครับต้องอดทนเพราะทนายจะสอนว่าอดทนเท่านั้นเองและยอมแพ้บ้างในบางสถานการณ์เนี่ย มันจะทำให้เราชนะ แต่ถ้าว่าเราจะเอาแต่ชนะชนะชนะนะครับ เราจะกลายเป็นผู้แพ้ นะครับแล้วไม่จำเป็นอย่าเอาคลิปของคนอื่นแล้วมาฟังแล้วก็มานินทาฟังแล้วก็ว่าเขาฟังแล้วก็ว่าเขา ซึ่งเป็นอย่างเนี้ยเพราะว่ามันจะกลายตัวเองผิด เพราะยิ่งขณะที่เรามีปัญหากันอยู่เนี่ยเขาพูดอะไรเนี่ยจะพูดดีพูดไม่ดีอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยป้าแตนเขาก็พูดดีๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าว่าเรากำลังทะเลาะกับป้าแตนอยู่ไปฟังแล้วมันต้องฟังแล้วไม่ดีแล้วก็กลายเป็นว่าพูดดีก็กลายเป็นไม่ดี และยิ่งเอาสิ่งที่ ความรู้สึกของเรา ออก มาให้ โลก YouTube เขาฟังเนี่ยมันจะกลายเป็นมันทำลายตัวเราเอง เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราโกรธเราโมโหเรายังคิดอะไรไม่ออก ทนายแนะนำให้ใจเย็นๆหาที่ปรึกษาที่มันพกภาพบวกๆนิดนึง นะครับแนะนำในสิ่งที่ควรอย่าไปเจอพวก ยุส่งนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย เราก็รู้อยู่กลุ่มนั้นน่ะกำลังถูกยุส่งยิ่งยุก็ยิ่งโกรธยิ่งโกรธแม้ว่าป้าแตนจะพูดในสิ่งที่ดีแต่กูก็ฟังเป็นสิ่งไม่ดีไป สุดท้ายแล้วก็ฆ่าตัวเอง นะครับไม่ได้ฆ่าป้าแตนนะครับเพราะป้าแตนสองสามคลิปที่ออกมาเนี่ยทนายก็ ยอมรับน้ำใจแกนะครับยอมรับน้ำใจแกว่าแกพยายามประนีประนอมสูงสุดแล้วดีที่สุดแล้วสำหรับคนที่อยู่ตรงกลางนะครับ เพราะป้าแตนก็ยังมองถึงความสัมพันธ์ความดีซึ่งเคยมีกันมาแต่ตอนนี้มันแค่ความไม่เข้าใจกันแล้วทำไมต้องมาแตกเพราะไอ้เรื่องไม่เข้าใจกันอะไรที่คุยกันได้ก็คุยกันไปอันไหนที่จบกันได้ก็จบกันไป เพราะสำคัญที่สุดนะครับ ถ้ารวมพลังเยอะๆมันก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับป้าแตนป้าแตนดังนั้นลุงพลป้าแตนเขาไม่อยากให้แตกหรอก ถ้าไม่จำเป็นจริงอันนี้ทนายตอบแทนลุงพลป้าแตนนะครับแต่จริงๆเชื่อเลยนะว่าลุงพลป้าแตนเขาก็ไม่อยากให้แตกแยกกัน นะครับโอเคครับจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญสวัสดีครับสวัสดีครับ